คณิตศาสตร์ค่ะ บทที่สี่ เรื่องบัญญัติไตรยางศ์นะจ๊ะ เราก็มาต่อกันหน้าที่ เอ่อ สิบสี่ ค่ะ สิบสี่ นะจ๊ะ ข้อที่เจ็ดค่ะ ขนมสี่ถุงนะคะ ราคา เจ็ดสิบแปด บาท มินตราซื้อขนม สามสิบเก้า บาท จะได้ขนมกี่ถุงนะคะ นะ ก็สังเกตค่ะ เห็นไหม เป็นบาท บาทอยู่ทางด้านซ้ายมือ ถามถุง ถุงอยู่ขวามือนะคะ การเปรียบเทียบนะ อ่ะ วิธีทำ วิธีทำนะคะ จ่าย จ่ายเงินเท่าไหร่เอ่ย เจ็ดสิบแปด บาทเนาะ ได้ขนม สี่ถุง ต่อค่ะ จ่ายเงิน สามสิบเก้า บาท อุ๊ย ขอโทษค่ะ ครูจะทำอย่างละเอียดเลย ครูเทียบที่หนึ่งก่อนนะ จ่ายเงิน หนึ่ง บาทค่ะ ได้ขนม สี่ส่วนด้วย เจ็ดสิบแปด นะคะ ต่อไปค่ะ จ่ายเงิน สามสิบเก้า บาท ได้ขนม ก็ต้องเป็นเอา สามสิบเก้า นะคะ คูณกับ สี่ ส่วนด้วย เจ็ดสิบแปด จ้ะ ตัดทอนได้ตัดเลยนะคะ สามเก้าหนึ่งสามเก้า สามเก้าสอง เจ็ดสิบแปด นะคะ สองหนึ่งสอง สองสองสี่ ค่ะ จากนั้นข้างบนเหลือ สอง หนึ่งคูณสอง ค่ะ ได้เป็น สอง นั่นเองค่ะ เท่ากับ สอง ถุงนะคะ อ่ะ ดังนั้น จะได้ขนม สอง ถุงค่ะ ต่อมาเรามาดูข้อที่แปดกันนะ ข้อที่แปดเนี่ย เชือกยาว เจ็ดสิบห้า เมตร สุนัยนำมาตัดให้ยาวเส้นละเท่าๆกันได้ หก เส้น ถ้าสุนัยต้องการเชือกที่ยาวเท่ากันนี้อีก ยี่สิบ เส้น จะต้องใช้เชือกอีกเท่าไหร่ ถูกไหม อืม หก เส้นเห็นปะ เจ็ดสิบห้า เมตร ถ้า ยี่สิบ เส้นจะเป็นเท่าไหร่ ถูกไหมคะ นะ เอาเทียบก่อนนะ วิธีทำ เชือก หก เส้น ตัดเชือก หก เส้น ใช้เชือกยาว เจ็ดสิบห้า เมตร ต่อค่ะ ตัดเชือก หนึ่งเส้น ใช้เชือกยาว ก็ต้องเป็น เจ็ดสิบห้า ส่วนด้วย หก เมตรนะ ต่อนะคะ ตัดเชือกหมดกี่เส้นจากโจทย์ที่เขาให้มา ยี่สิบ เส้นนะ อืม ใช้เชือกยาว ก็ต้องเป็น ยี่สิบ คูณกับ เจ็ดสิบห้า ส่วน หก นะคะ เอาแม่อะไรตัดดี สาม ไม่ เอาแม่สองกัน สอง สาม หก สอง สิบ แม่สามตัดต่อค่ะ สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก เหลือเศษหนึ่ง สาม ห้า สิบห้า เหลือ สิบ คูณ ยี่สิบห้า สิบ คูณ ยี่สิบห้า ข้างบนเนาะ สิบ คูณ ยี่สิบห้า ได้เป็น สองร้อยห้าสิบ ค่ะ เมตร ดังนั้นจะต้องใช้เชือกยาว สองร้อยห้าสิบ เมตรค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูข้อที่เก้ากัน เมล็ดถั่วเขียว สี่สิบห้า ลิตร เมล็ดถั่วเขียว สี่สิบห้า ลิตร ปกรณ์นำมาบรรจุถุง ถุงละเท่าๆกันได้ สิบสอง ถุง ถ้าเขาต้องการเมล็ดถั่วเขียว สองร้อย ถุงล่ะ จะต้องใช้เมล็ดถั่วเขียวกี่ลิตรนะคะ ก็วิธีทำนะ ถั่วเขียว สิบสอง ถุง ใช้ถั่วเขียว สี่สิบห้า ลิตร ต่อไปค่ะ ถ้าถั่วเขียวหนึ่งถุงล่ะ ใช้ถั่วเขียว ก็จะเป็น สี่สิบห้า ส่วนด้วย สิบสอง ลิตร อ่ะ ต่อนะคะ อ่า ถั่วเขียว สองร้อย ถุงล่ะ ใช้ถั่วเขียว ก็ต้องเป็น สองร้อย คูณกับอะไรคะ สี่สิบห้า ส่วนด้วยสิบสอง แบบนี้นะคะ แม่สามไหม สาม สี่สิบสอง สาม หนึ่ง สาม ทดหนึ่งนะคะ สาม ห้า สิบห้า แม่สี่ต่อนะจ๊ะ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ ห้า ยี่สิบ ใส่ศูนย์ค่ะ ก็เหลือห้าสิบนะ ข้างบนนะ ข้างบนจะเหลือตรงนี้นะคะ เหลือห้าสิบนะคะ คูณกับสิบห้าตรงนี้นะ สิบห้า ห้า เท่าไหร่คะ เจ็ดสิบห้า ใช่ไหม ใส่ศูนย์หนึ่งตัวค่ะ เป็นลิตรนะ โอเค ดังนั้นได้แล้วจ้ะ ต้องใช้ ต้องใช้เมล็ดถั่วเขียว เจ็ดร้อยห้าสิบ ลิตรค่ะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ หน้านี้นะ